สำหรับตัวเอาอันนี้พูดจริงนะคะ ก็ยังไม่ได้อยากไม่ได้รู้สึกว่าการแต่งงานคือแบบที่สุดของชีวิต
บอกว่าคุยกับพี่เปอร์แล้วพี่เปอร์ว่ายังไงบ้างเรื่องแต่งงาน
พี่เปอร์ก็เลยบอกว่าถ้าว่าพร้อมเมื่อไหร่ก็มาขอพี่แล้วกันนะ
ฮะ
พี่เปอร์น่าจะพร้อมแล้ว จริงๆถามว่าอยากแต่งงานไหมก็ สำหรับตัวเอาอันนี้พูดจริงนะคะ ก็ยังไม่ได้อยากไม่ได้รู้สึกว่าการแต่งงานคือแบบที่สุดของชีวิต แต่บอกว่าการที่เราอยู่ด้วยกันมากกว่าแบบเข้าใจกันแบบใช้ความรักอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยหวารู้สึกว่ามันโอเค
เปิดเขาว่าไงอ่ะ
เมื่อกี้ยิหวาบอกว่าคุยกับพี่เปอร์แล้วพี่เปอร์ว่ายังไงบ้างเรื่องแต่งงาน
พี่เปอร์ก็เลยบอกว่าถ้าว่าพร้อมเมื่อไหร่ก็มาขอพี่แล้วกันนะ แต่คุยกันค่ะได้มีการคุยกัน แล้วก็
เรื่องอาถรรพ์
มันอยู่ในช่วงปีที่7ที่คุยกันว่า อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ เพราะว่ากลัวอาถรรพ์เลข
เออเออกลัวไหมกลัวไหม
จริงๆตอนแรกอ่ะไม่เคยก็ยังไม่เคยคบใครนานขนาดนี้มาก่อนนะคะ
อืม
แล้วก็มันเป็นแบบ7 ปีที่อยู่ดีนับกันมาแล้วเฮ้ยพี่7 ปีแล้วเนาะ
เออ
อืม
เขาก็เลยพูดว่าก็อย่าแบบอย่าเพิ่งเบื่อพี่นะ
เขาบอกใช่
อืม
เขาบอกค่ะ
ไหม
แล้วเราก็เลยบอกว่า เริ่มเข้าใจละคนที่แบบว่าอาถรรพ์เลข7มันจะอยู่ในช่วงที่แบบเริ่มนานแล้วนะเริ่มแบบ
อืม เออ
เห็นในมุมต่างๆของกันและกันมันอาจจะมีมุมที่น่ารักบ้าง แล้วก็ไม่น่ารักบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราแบบจะอยู่กันได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เขามุ้งมิ้งใช่ไหมคะเวลาอยู่กับเรา ไม่เชิงกับมุ้งมิ้งเป็นคนสม่ำเสมอก็สังเกตได้ว่าเขาจะลงรูปเมื่อวันที่15
อ้าว
อันนี้เริ่มต้นจากการที่เขาลงรูปก่อนคือวันที่ 15แล้วเราก็รู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำมันก็ดูน่ารักดี
อ่า
แล้วเขาก็คือเป็นคนสม่ำเสมอตลอด วันที่14เนี่ยเขาจะนอนดึกมาก
อืม
เพราะเขาอยากลงรูปคนแรก
เพราะ โอ้ เที่ยงคืนปุ๊บลงเลย
ใช่ เที่ยงคืนปุ๊บลงเลย
ก็คือเป็นมาตลอดตั้งแต่ปีแรก
เป็นมาตลอดค่ะ
จนถึงทุกวันนี้ก็ยังเป็น
จนยังไม่ลืม
ดีใจไหมที่ได้ผู้ชายสม่ำเสมอขนาดนี้มา
ต้องหนูว่าของแบบนี้ต้องดูทางชีวิต
โอ้
ดูทั้งชีวิตไม่เป็นไรแบบแต่ก็ไม่ได้คาดหวังในตัวเขาว่า
เออเออเออ
เขาจะอะไรอะไรยังไงกับเรา
อืม
แต่ว่าก็ดูกันทั้งชีวิตค่ะอยู่เป็นแบบเป็นเพื่อนกันไปทั้งชีวิต
แต่ณตอนนี้เขาก็คือติ๊กถูกทุกข้อแล้วหรือยัง
ถูกทุกข้อตั้งแต่แรก
เออ
เขาไม่เป็นเหมือนภาพในทีวีที่ทุกคนเห็นเป็นเปอร์เซ็นต์ทีฟอย่างนั้นเลย
คือ มันเขาเรียกว่าไงดีอ่ะมันก็มีมุมในการทำงานของเขาแล้วก็อย่างตัวเราอย่างเงี้ยค่ะก็ อย่างเวลาเราทำงาน เราก็จะมีมุมอีกมุมนึงเวลาเราอยู่กับเพื่อนแล้วก็มีอีกมุมนึงเหมือนเรามีหลายด้านนะคะ ใช่ แต่ก็ทุกด้านก็ค่อนข้างที่จะรู้จังหวะกันละมันเริ่มผ่านมานานก็จะรู้จังหวะกันแล้วล่ะค่ะว่าจังหวะนี้คุยกับเขาได้ จังหวะนู้นคุยกับเขาไม่ได้ ก็มีการถามว่าแบบที่คุยได้หรือเปล่าเพราะบางทีเขาทำงานแล้วแบบเราไปขัดเขาเดี๋ยวเขาลืมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีจังหวะแบบเนี้ยเกิดขึ้นใช่
มีแชร์ไหมแบบเคล็ดลับ7 ปี
ยังไม่พ้นไง
อยู่เออ
ยังไม่พ้น
เพิ่งก้าวเข้า
เพิ่งเข้า
เพิ่งเข้ากำลังจะเข้า
เออ
ยังไงทำ หรือว่ามีเคสอะไรมา
ไม่มีค่ะ ก็คุยกันนี่แหละ คือเกิดปัญหาอะไรก็หว่าว่าน่าจะต้องคุยกันคุยกันคือไม่ติดค้างอะไร
อืม
และส่วนตัวหว่าเป็นคนที่ เปิดแบบ
ตรงตรง
คุยกับเขาทุกเรื่องใช่ถ้ารู้สึกว่าหว่าไม่ชอบสิ่งนี้หว่าจะบอกเขาเลยว่าเออหว่าไม่ชอบสิ่งนี้นะ
อืม อ่า
ไม่ทำแล้วได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แต่จริงๆน้อยมากไม่มีอะไรที่แบบแทบจะแบบไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย